สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวนะครับผม วันนี้พบกันเป็นคลิปประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกหก นะครับ วันนี้มี Mackie เข้ามานะครับผมเป็นมิกเซอร์ สิบหก mono นะครับผมมีสี่สเตอร์มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับมี อี คิว ในตัวนะครับผม สภาพสวยนะครับผมเป็นสินค้ามือสองของแท้นะครับผมเป็นสินค้ามือสอง ของแท้นะครับ สภาพสวยนะครับอาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับผมตามการใช้งานนะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับผม ตัวนี้ใช้ไมค์ได้สิบหกไมค์นะครับผมได้ใช้ไมค์ได้ถึงสิบหกไมค์นะครับ สิบหก เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ แล้วก็มีอีกสองสเตอร์นะครับผมมีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับเอฟเฟกต์มีหลายโปรแกรมนะครับผมมีทั้งเอฟเฟกต์มีทั้ง delay มีทั้ง Echo นะครับผมเอฟเฟกต์ผสม Echo นะครับ เสียงดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับ Mackie Pro เอฟ เอ็กซ์ ยี่สิบสอง นะครับ มี อี คิว สามารถคัด อี คิว ได้นะครับผม สำหรับพี่เพื่อนๆที่ไม่มี อี คิว นอกก็ใช้ อี คิว ในตัว mix ได้นะครับ หรือว่ามี อี คิว นอกเราก็บายพาสออกไปได้นะครับผมไม่ต้องใช้ อี คิว ในตัว mix ก็ได้นะครับ เอฟเฟกต์มีอยู่ทั้งหมด สิบหก โปรแกรมนะครับผมสำหรับ เอฟเฟกต์นะครับผม สิบหก โหมด สิบหก โปรแกรมนะครับ ใช้งานพ่วง aux ได้สอง aux นะครับผม สี่กรุ๊ปนะครับ ตัวนี้ลูกเล่นเยอะมากนะครับผมสำหรับ mix อนาล็อกนะครับ สภาพสวยๆนะครับผมอาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับ เป็นของแท้แน่นอนนะครับผม เปิดราคามาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมรวมค่าจัดส่งนะครับเก็บปลายทางบวกสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่จะประสงค์จะเก็บปลายทางนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับผมเก็บปลายทางบวกสามร้อยบาทนะครับสำหรับมิกเซอร์สวยๆนะครับผมเสียง หนาๆนะครับผมสำหรับ Mackie นะครับผมจะ เน้นเรื่องเสียงนะครับผมเสียงจะหนาจะแฟตนะครับผม เสียงเพราะมากนะครับผมสภาพใหม่ๆสวยๆนะครับ เดี๋ยวจะลอง test เสียงให้นะครับผมใครที่หา mix ไม่ใหญ่มากนะครับผมไม่ใหญ่มากสิบหก mono นะครับผมใช้งานได้ถึงสิบหกไมค์นะครับเล่นสดเย็นแรก เล่นสดนะครับผมเล่นแยกลายได้สบายๆนะครับสำหรับ เล่นสดก็ไม่ไม่ไม่เยอะนะครับเล่นสดมินินะครับผมใช้สิบหกไมค์ก็เหลือเฟือนะครับสบายๆส่วนเล่นแยกลายก็ หกลายแปดลายได้สบายๆนะครับที่เหลือก็ไว้เป็นไมค์นะครับผม ใช้ไมค์ได้หลายตัวนะครับ แยก กรุ๊ปได้ถึงสี่กรุ๊ปนะครับผมพ่วง aux ได้สอง aux นะครับ เดี๋ยวจะลองเสียงให้นะครับผมเดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับไล่จากช่องที่สองนะครับผม ช่องที่หนึ่งใช้ไมค์อยู่นะครับ สำหรับสาวก Mackie นะครับผมโทรสอบถามได้นะครับ ไล่จากช่องที่สองนะครับผม
แช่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  អលពីឆ្នាំទៅបងងើមនាងឡើងភ្នំរុងថាភ្នំធំចឹងក្រុងអូធំអុយបងភ្លៀងលលឹមតោអង្គុយក្រមសាលាកាច់បកាមយនាងស្រីឆ្នាំនេះផតទៅអូនងចនឆ្នាំថ្មចាតក្រមុំនាងស្រីគិតដល់ថ្ងៃឡើង
สุดท้ายนะครับผม เสียบขา L เป็นโมโนนะครับถ้าใช้เป็นสเตอร์ก็เสียบสองขานะครับ แอล อาร์ นะครับผมสำหรับช่องสเตอร์นะครับ
ប្រមាណផជានាងឋានតស្រតលងបែតឃើញថាប្រាសាទភ្នំរុងគួត្រងម្ដេញធ្វើណយ៉ាងណា
มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผม มีทั้ง อี คิว ทั้งเอฟเฟกต์พร้อมนะครับผมเสียงก็ใช้ได้นะครับผมเอฟเฟกต์เสียงดีนะครับเสียงดีมากนะครับผมชี้ทดสอบทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้จะเป็น reverb ผสม delay นะครับผมก็จะมีมาให้พร้อมนะครับผมมีมาให้ครบนะครับ ชี้ ทดสอบ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับ ร้านอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระนะครับผม บ้านไผ่หมู่ที่แปดนะครับผมทางเข้าวัดป่าพุทธนิมิตรนะครับ แวะเวียนมา ลองเสียงได้นะครับผมสำหรับ mix นะครับผม เป็น Mackie นะครับ Pro เอฟ เอ็กซ์ ยี่สิบสอง นะครับมีเอฟเฟกต์ มี อี คิว ในตัวนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่หา mix ช่องเยอะๆนิดนึงนะครับผม ไม่ใหญ่มากนะกำลังดีนะครับผมเคลื่อนย้ายคนเดียวได้สบายๆนะครับ สนิมไม่มีนะครับผมแต่ว่าจะมีร่องรอย ตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับผมถือว่าสภาพสวยนะครับเป็นสินค้ามือสอง ส่วนคอร์สก็ยังอยู่นะครับผมคอร์สคลาร์กเทคนิค ดี เอ็น แปดร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นสี่ทางได้สามทางได้สองทางได้นะครับผมเป็นของอังกฤษนะครับผม เป็นของอังกฤษนะครับ แต่มีหน้าจอนะครับผมหน้าจอด้านบนจะมีหน้าปัด เป็นหน้าปัดมิเนียมหนึ่งหลุดหายไปด้านขวานะครับด้านซ้ายยังอยู่นะครับผม ด้านขวาหลุดหายไปนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ เอส เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์ ก็ราคา เก้าพันห้าร้อย นะครับผมสภาพสวยนะครับ Made in Japan นะครับผม สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่สิบหกนะครับผมสองห้าหกหกนะครับผมเป็นวัน วันรวยๆนะครับ <laughs> วันหวยออกนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ